สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชม รถของ Dear dump&truck นะครับท่านผู้ชมครับ มาอัปเดตว่า Dear dump&truck ได้แต่งอะไรไปบ้าง นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ไม่ได้อัพลงประมาณเกือบ สัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นโมเดลปี 2020 มาปี 2021 นะครับ ตัวนี้เป็น Cab4 นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดธรรมดาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับของรถกระบะนะครับ เดี๋ยววันนี้ Dear dump&truck ก็จะมาบอกว่า Dear dump&truck ได้ ไปแต่ง อะไรเพิ่มบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีขาวไซบีเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ เป็น ระบบไฟแบบฮาโลเจนนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ LED นะครับ จะไม่มีไฟ daylight นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ แล้วก็ กันชนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ต้องไปใส่เพิ่มเติมนะครับเป็นช่องใส่ไฟตัดหมอกนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้มาชมกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตรงนี้ Dear dump&truck ก็ ไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็คือซื้ออุปกรณ์มาใส่เพิ่มนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ครอบ ตา Isuzu นะครับ สั่งมานะครับราคาก็จับต้องได้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ กรอบแผ่นป้ายทะเบียน Dear dump&truck ก็ เปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่ครับเป็น สีรุ้งนะครับนี่ ตอนนี้ก็พยายาม ทำ เกี่ยวกับ รถ ของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นรถบรรทุกด้วยนะครับ พยายามทำคอนเทนต์ หลายๆอย่างนะครับก็ ท่านผู้ชมก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก่อนอื่นไม่ได้มีเจตนาที่จะ อวดรถตัวเองนะครับแต่ว่า ไม่อยากให้เบื่อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมล้อแม็ก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กของเวลนะครับ เป็น 6 ก้านนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบปั๊มสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กขอบ 18 นะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมกับ ยางแก้มเตี้ยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ Dear dump&truck ก็ได้ ไปสั่งมาติด นะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ปกติรุ่น S มันจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ Dear dump&truck ก็ไปซื้อมาใส่ นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ สั่งมานะครับ แล้วก็เอามาติดเองนะครับนี่ ก็ อยากแต่งให้มันเป็นสไตล์แบบคลีนๆนะครับ ไม่ต้องหวือหวามากนะครับ แม็กล้อหลังก็เป็นของเวลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เป็นแม็ก ขอบ 18 กระทะกว้าง 10.5 นิ้วนะครับ หรือ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนล้อหน้าความกว้างของกระทะก็จะเป็น 9.5 นะครับ หรือ 9 นิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็น ไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ จะไม่เป็นไฟ daylight นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นไฟธรรมดาอยู่นะครับ ไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น กลางๆหน่อยนะครับ ก็คือไฟถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไฟเบรกกับไฟธรรมดานะครับ จะอยู่รอบเส้นนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ของ Dear dump&truck ไม่มีนะครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นค้ำท้ายนะครับนี่ค้ำท้ายก็ ไปสั่งมาใส่นะครับ ติดเองนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ รถผมสามารถแต่งได้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องผมไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าแต่งภายนอกผมแต่งได้นะครับ ลงมือทำเอง นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ บอก ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ คลีนนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบรถสีขาวนะครับ แต่งรถสะอาดแล้วมันจะดู ไม่เบื่อนะครับ เดี๋ยว เรามาชมกันก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะรีวิวข้างในรถให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ เดี๋ยว Dear dump&truck ก็ จะให้ ข้อเสนอแนะนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความชอบด้วยนะครับ แล้วก็ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ส่วนตัว Dear dump&truck นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะออกรถนะครับ ก็ ไปดูสเปคแคปไว้นะครับ สเปคแคป ไปดูสเปคแคปก็ส่งได้นะครับ ส่ง 4 ประตูอาจจะส่งสูงกว่านะครับ ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ดูราคารถนะครับ ก็เลยตัดสินใจออก 4 ประตูนะครับ กัดฟันนะครับ ออกครั้งเดียวนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของผู้ โดยสารนะครับ ก็เลยเลือกรถ 4 ประตู นะครับ แล้วก็ส่งเกินกันไม่ถึงพันนะครับ ก็เลยตัดสินใจออกนะครับท่านผู้ชมครับ แล้ว ตัวนี้นะครับ ราคามันจับต้องได้นะครับ ราคาเงินสดไม่ถึง 700,000 นะครับท่านผู้ชมครับ เกรด S ธรรมดาเป็น 4 ประตูนะครับ แล้วท่านผู้ชมลอง นึกถึงเกรดกลางนะครับ แล้วก็เป็น ตัวท็อปนะครับ ผมลองเปรียบเทียบรุ่นนะครับ 4 ประตูแคป 4นะครับ เป็นเกรด S นะครับ ลองไปเทียบรุ่นกับตัว LDA นะครับ เป็นสเปคแคปนะครับ ราคา LDA ยังแพงกว่านะครับ แต่ออปชันเขาเยอะนะครับ กระจังหน้าเขาได้ ชุบโครเมียม ไฟตาเขาได้เป็นแบบ ไฟ daylight นะครับ เขาได้ กล้องมองหลัง นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่า Dear dump&truck ชอบเปรียบเทียบราคารถนะครับท่านผู้ชมครับ เปรียบเทียบ ดูนะครับ ว่าอันไหนพอที่จะ จับต้องได้มากกว่ากันนะครับ แล้วราคามันอยู่ในเกรดที่เราพอ ซื้อได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ เพื่อความสบายใจของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ที่เล่าให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ